เดี๋ยว ถอด ท่อ ไส้กรองเอาไส้กรองออกนะครับ ว้ายอะไรเกิดขึ้น อยู่ในน้ำประปา มันคืออะไรครับขี้เลน โอ้โห เหม็นไหม เหม็นไหมลูกลองดูสิลองดมดิ เหม็นไหมครับ
ครับเหม็นครับ
เหม็นเหรอไหนขอมั่งดิ นี่อยู่ในท่อน้ำประปานะครับบ้านเรา ดูสิครับ อร่อยเหาะครับ ล้างครับล้างล้างล้าง นี่ไม่ได้ถอดนาน เป็นขี้เลน ก็หมด เทมาหนึ่งรอบช้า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  ช้า นี่คือน้ำที่อยู่ใน ประปาบ้านเรา ไม่รู้อะไรเกิดอะไรขึ้น